ปกติตรงโน้นมีจุดเกิดนะครับแต่ว่าเรา มาทางนี้ดีกว่า โอเคครับเจอหนึ่งไม่รู้ว่าใครไล่ก่อน เก็บงานครับ รีบเก็บ มีหนึ่งเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องรีบ จึ๊บจึ๊บจือ อืม นั่งก่อนครับผม ทำไมเสียงเกมกับพี่คิวเบาจังไม่รู้ครับเร่งๆได้ไหม ช่วยหรือเปล่าช่วยหรือเปล่า ช่วยหรือเปล่า ไม่รู้ครับ ทางนี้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  ไม่เป็นไรครับคนละเฟสสองเฟสยังสี่เครื่องอยู่เลย ไปที่อื่นก็ได้มาขี้เกียจมานั่งลุ้นน้ำลุ้นไอ้นี่อะไรนะแม่เหล็กนะครับ บุยบุยครับผม เขาซ่อมเร็วนะขนาดแบบวิ่งมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย ไปทางนี้ละครับ ใครจะช่วยไหม จะช่วยหรือเปล่า save นิดนึงครับ save นิดนึง ไม่มีหูขึ้นแล้วครับ บินไปอีกหนึ่งครับมีหูขึ้นแล้วนะตอนนี้ มีหนวดอยู่ตรงโน้นครับผม เขาชี้มาทางนี้เหรอ หนวดชี้มาทางนี้นะครับ หนวดเขาชี้มาทาง เซอร์ที่ล้มนี่แหละ เปลี่ยนใจแล้วไม่จับไม่ล้ม โอเคครับเจอละเซอร์ด้านโน้นครับผม เครื่องอีกหนึ่งเครื่องน่าจะเต็มๆนะ เขายังลุกได้อยู่นะครับผม ขึ้นรถหรือเปล่า ขึ้นรถหรือเปล่าขึ้นรถตีได้นะครับ นักสำรวจแร่ลุกครับ ไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ครับ เราต้องไปซ่อมเครื่องนะครับ เราไม่จับ มีรอยเท้าครับผม ตรงโน้นไม่มีเครื่องนะ แต่ว่าถ้าอีกคนลุกก็จริงแต่ว่าจะต้องมาตรงเครื่องตรงนี้นะครับผม ปล่อยเขาลุกไป โอเคครับด้านนี้ลุกไม่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ โน่นครับไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางนี้ไปทางนี้ ตึบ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  โอ้ยโอเคครับ อืมพอ <laughs> ชนะละพอใจละแค่สองตา ชนะหนึ่งตาครับผม